รีวิวแบตเตอเลี่ยนตัดผมนะครับผมนี่แบตเตอเลี่ยนตัดผมเดี๋ยวจะรีวิวให้คุณแม่สาครนะครับยี่ห้อ Enchen ครับผมตอนนี้คุณแม่สาครกำลังเตรียมผ้าคลุมนะครับผมซึ่งผ้าคลุมเขาก็จะแถมมาให้นะครับซึ่งก็เป็นผ้าคลุมที่แถมมากับตัวแบตเตอเลี่ยนเลยแล้วก็มีกรรไกรนะครับกรรไกรด้วยแล้วก็กรรไกรที่เป็นกรรไกรซอยผมด้วยนะครับผมแล้วก็มีตัวของน้ำยาด้วยน้ำยาที่เป็นตัว oil ครับหล่อลื่นนะครับผม oil หล่อลื่นแล้วก็ตัวสายชาร์จ USB เป็นแบตเตอเลี่ยนตัดผมไร้สายนะครับผมซึ่งก็เป็นยี่ห้อ Enchen ของ Xiaomi นะครับนี่กดปุ๊บ นี่ท่านผู้ชมตัดได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ที่ในคลิปนะครับผมเดี๋ยวลิงก์ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมมันจะมีระดับอยู่นะท่านผู้ชมขอไปขอวางนี่ มันไม่ต้องมีตัวรองนะครับตัวรองก็คือสามารถปรับแบบนี้เลย ลองปรับแบบนี้เลย ลองสั้นลองตัด ลองหลายเบอร์เบอร์3เบอร์6เบอร์9นี่ มันจะลองได้เลยนะครับผม หรือถ้าต้องการแบบตัดสั้นไปเลยก็เอาออก นี่ออกก็จะกลายเป็นแบบสั้นเลยนะครับผมนี่แบบชิดเลยแบบตัดขาวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดแบบ ให้คุณแม่สาครเนาะ วิธีใช้งานไม่ยากนะครับผมตัวนี้จะเป็นระดับของกระแสไฟนะครับแบตเตอเลี่ยน แบบนี้คือมี1ขีดถ้าเต็มก็คือมี2ขีดนะครับผม โอเคไปตัดกันเลยคมมากๆนะผู้ชมคมมากๆด้วยราคาไม่แพงด้วยประมาณเกือบ300ได้ โอเคกดใช้งานก็คือกดตัวนี้1ครั้งนะครับ ทำงานเลยครับผม แม่คุ้มได้กัน เดี๋ยวคุ้มให้แม่สาครก่อน แบบนี้นะอันนี้เป็นผ้าอีกผืนนึงที่เราเคยซื้อที่มีมาแถมมาให้นะแม่นะ คุ้มเลย นี่ โอเคเอาเลยครับผม อันนี้คือมีรองอันนี้คือเบอร์3นะครับ ในขนาดไหนก็
สั้น งอนสั่นริมงอนยิ้มตั้งลุมขึ้นให้เอาเหมือน
เดี๋ยวรีมแบบนี้นะเดี๋ยวผมรีมแบบนี้นะผมจะถอดตัวนี้ออกก่อนต้องการสั้นเลยเนาะ ขอแบบนี้เลยท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวมันจะหัก โอเค
ริมตั้งงอนนั่นแหละมันสั่นละ
เอางอนสั่นแหละ
งอนสั่น งอนหนัก
มันตัดได้ดีมากท่านผู้ชมนี่ <laughs> คมมากมันใหม่อะเนาะ มันใหม่คมมากท่านผู้ชมดูสิครับ คุณแม่สาครบอกว่าสุดยอดมากๆเจ้า เอางอนออก นี่เปิดงอนเลยมันร้อนเนาะแม่เนาะ ร้อนเกิน ออกก็ได้นิ้วหนึ่ง
สองนิ้วก็ได้สั้นๆ
ยิบตัดยิบตัดนี่นะมีในสอนเนอะนี่นะ <laughs> มีที่ไหนสอนเนอะนี่นะ อาจารย์มอสนะแม่ อ่ะอันนี้อีกข้างหนึ่งข้างขวานะแม่เนาะผมยาวๆดู
มันฮ้อน
คุณแม่ว่าร้อนมากนะฮะเราก็แค่ตัดออกแค่นั้นท่านผู้ชม คมมาก ใช้หวีรองก็ได้นะแต่ผมถนัดอย่างนี้มากกว่าแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนเนาะบางคนก็ใช้หวีรอง บางคนก็ตัดไปเลยแบบนี้ก็ได้ โอ้มันยาวซะนะแม่เนาะ
<laughs> กวนมึนแล้วนะหาเมื่อเมษาน่ะ มกรากัน
นะ เรียบร้อยท่านผู้ชมสำหรับการรีวิวแบตเตอเลี่ยนนะครับ ดีไหมครับแม่ไม่ดีอ่ะ <laughs> ดีมาก <laughs> คุณแม่ก็แก่ตัวแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ในการสั่งซื้อผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมดีมากเลยนะครับผมมีความคมแล้วก็ advance ดีมากๆเลยในการใช้งานของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ไร้สายด้วยเป็นชาร์จ USB Type C นะครับผมนี่นะฮะ USB Type C ชาร์จแบตแล้วก็ไร้สายด้วยใช้งานดีมากๆเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel กับคุณแม่สาครนะครับแม่บ๊ายบาย ค่ะ นี่ <laughs> เป็นปากนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่นะโอ้มันแค่แต่งแค่มอสอะไรเด้ ได้ก็ได้อยู่นะแม่เนาะ ได้อยู่นะฮะ
อันนี้มันสั่นเหรอล่ะ
โอ้ไม่ดีก็แหว่งน้อยนึงหรอโอ้ยได้กะ โอเคได้อยู่ได้อยู่
มันยับไง
<laughs> ฝีมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับ